สวัสดีครับผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้วนี่อยู่ผมกับนายเนม GNgamer นะฮะ <laughs> Engineering เข้าฐานอยู่นี่ <laughs> เข้าฐานอยู่นี่ยึดฐาน <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งหัวหน้าฐานแม่งมองแย่แล้ว Engineer ทำไงดีวะ Engineer <laughs> Engineering เอาแม่งโยนซ้ายกูด้วยนะโอเคครับผมเราก็มาอยู่กับ GNgamer Survivor Game ใน EP ที่ซีซั่น2นะใน EP ที่57กันแล้วนะโอเคเราจะมาหลังจากความเดินที่แล้วที่เราลุยเหมืองกันมาเนาะ
แล้วก็มีคนทำอะไรกันกลาง TS นะ
อันนั้นไม่ต้องยุ่งอะเราไม่ยุ่งกับมันดีกว่า
ครับ อันนั้นเราไม่ต้องยุ่งกันท่านผู้ชมไม่เห็นนะไอ้เหี้ยประมาณว่าแบบ AV ออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับ
เราจะไม่ยุ่ง ไม่เห็นนะครับ
<laughs> แม่งออกไปดูกันใหญ่เลยนะได้พลังแห่งความเงียบไม่เคยปราณีใครนะ
และฟาร์มวัวตรงนี้เอาไงอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในทะเลทรายอ่ะ
เออว่ะฟาร์มวัวทำทะเลทรายจะสวยหรือเปล่า
ฟาร์มวัวทำ
เดี๋ยว อาจจะย้ายบ้านไปเตรียมบุกฐานแล้ว
I'm engineer
ฐานอยู่นี่
Home Engineer ไอ้ตัง
<laughs>
โอเคครับเก็บของแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรบ้างที่เราจะต้อง นะฮะเก็บอันนี้เก็บตรงนี้ อันนี้เก็บตรงนี้
แบน engineer please
<laughs> แบรนด์ Engineer ไอ้เหี้ยมึงแม่ง กูเปิดครึ่งจอครับรูป TS แม่งบาดตาเหลือเกิน <laughs> รูป TS บาดตาเหลือเกิน
ถ้าน้องๆหนูๆ ถ้าน้องๆหนูๆอยากรู้ว่าเกิดอะไรให้ไปดูที่เฟซผมนะฮะเซ็นเซอร์แล้วเรียบร้อย
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปดูก็ได้ <laughs> แบบประมาณอยากรู้ว่าเกิดอะไรนะพิมพ์เข้า Google
ใช่นะฮะ
นะแล้วก็ไปดูสปอนเซอร์ของทาง นะนาวีนะ
AI
<laughs> ยูพอร์ต
<laughs>
<laughs> อะไรประมาณนั้นโอเค ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เด็กไทยเงียนแตกกันนะแต่ <laughs> เราพูดความจริงนะ โอเค
อืม
เราจะมาทำอะไรหน้าบ้านทำอะไรดีเอ่ยเดี๋ยวคิดก่อนนะ
ฮะสวนสนุก
ทำฟาร์มไหม
ส่วน หน้าบ้านกูเล็กเท่า
เออทำฟาร์มสัตว์ฟาร์มสัตว์
อันทะแมวครับพี่ให้กูทำ
ฟาร์มสัตว์
เอ้า
เอาเอาเอา เอา
นะครับ
เอา
แล้วคุณจะมาเห่อกล้องขวางทาง
เอากูไปเสริม
นี่ครับนี่ครับ
ทำไมครับ ผมจะลองวางอะไรครับ
มาทำแบบแมวมาดูนี่
เซมเซม
นะฮะ
เจมส์เขาโดนแม่เรียกอยู่
อ๋อนะฮะ แม่มึงกับการก่อสร้างกูอะไรสำคัญกว่า
ฮะฮะอะไร
<laughs> เอา ไอ
อะไรเห็นไหมเห็นไหม
เอาคืน
เปล่า
บอกมัน
ไปครับ
ดูคลิปอยู่ดูวิดีโอ
ไม่รู้เรื่อง
อันนั้นแน่ไอ้เหี้ย
นั่นเนี่ย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยหลังจากเห็นรูป
มึงออกไปดูภาพใน TS ใช่ไหม
TS มันแดนกระจายกันแล้วมึงเกิดอะไรอะนี่ after shock
เออเคยเห็นเขาทำอยู่รางรถไฟวางไว้
เอออะไรประมาณนั้น
ผมต้องรีบทำครับเดี๋ยวจางจะยึดพื้นที่แถวนี้
จะเอาไปแปะตรงไหนดีวะ เฮ้ยแม่งไม่ได้วะ
เออเนมไม้กูขาดแคลนหนูขอหน่อย
คลิป Battle Block เนี่ยนะ
เฮ้ยอยา ไม้กูขาดแคลนกันแม่งมี
เอ้ยยัง
อยู่นิดเดียวเอง
Battle Box
มามามา
Battle Box ยังไม่ได้
มามาเดี๋ยว
โกด
render
วางฮะ
แบ่งไม้แบบโกด
เลย
เฮ้ยไม่เอาไม้นี่อย่าวางนี่มันรกดิมึงขุดด้วยนะ
ขุดด้วยนะมันยิ่งลื่นปื๊ด
<laughs> ขุดลำบากเดี๋ยวนะ ของตกแต่งบ้านเดี๋ยวใส่ล็อกไหน
เนม นายทิ้งไว้อันหนึ่งอ่ะ
กล่องนี้แล้วกัน แล้วก็เราก็จะไปทำฟาร์มต้นไม้นะฮะ
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าขาดแคลนต้นไม้มากเลยตอนเนี้ย แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเล็กๆอ๋อนี่มีเรานึกว่ามันเราไม่มีดินนะ มีอยู่ โอเคครับเว้ยเฮียทีเอ็นแม่งเปลี่ยนรูปแล้วว่ะแม่งเป็นไฮไลท์เลย
นี่เขาตรวจดูทุกรอบ
ไอ้เฮีย โอ้โหแม่งออกไปดูโอ้โห โอ้โห
โอ้
ตื่นตาตื่นใจมากเด็กๆไม่รู้ครับเด็กๆไม่ควรรับชมนะ
กราวิตี้สมจริง
เฮียมูซ่าชอบดูกาวิตี้อ่ะ
ใช่ครับ นอหนู60ครับนอหนู60
รายการนี้เป็นเต็มไปด้วยคำหยาบคาย 18 บวก
รายการนี้เป็นไปด้วยคำหยาบคาย
เฮ้ยแม่งวัวสีแดงของใครวะนี่บ้านใครเนี่ย
ของไอซ์
ไอ้ ขอดูบ้านไอ้หน่อย
No ถ้าใครอยากรู้นะเกิดอะไรใน TS ให้นึกสภาพตามนะครับมันก็คือ
เนว ทีเอสทีเอสทีเอส
ฮะกูเห็นแล้ว
มันก็คือ
ไม่อันใหม่อันใหม่อันใหม่
เห็นแล้วกูเห็นแล้วอันใหม่กูเห็นแล้วเขย่าใหญ่เลยนะมึงเห็นไหมน่ะ
อันใหม่เห็นแล้ว ไอ้ที่มันสปินอยู่เนี่ย
กูจะล้วงขวยขึ้นมาชักว่าว <laughs> การรายการขอโทษที่ใช้คำหยาบคายนะขออภัยนะเราจะ
เซนเซอร์ซะ
เอาไปฮะ
เซ็นเซอร์ยังไงนะเราผมจะควัก แท่งปิกาจูมาขัดลำกล้องกันแล้วนะ
ผมจะขัดรองเท้าอะครับ
เฮ้ยผมต้องทำ ฟาร์มต้นไม้ว่ะทำเฮ้ยข้างนี่เลยแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าที่โล่งๆมีที่ไหนโล่งๆแล้วดาบ Excalibur ใครเนี่ยครับขอให้ยิ้มใช่ไหม
ยิ้ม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 
เอ้
เดี๋ยว
อ๋อเร
ยิ้ม
ยเดี๋ยวไอไปจอง
มันคือเรเดียนน่ะ
เราจะไปทำฟาร์มต้นไม้ตรงไหนดีตรงนั้นมันมีสะพานไปบ้านไอ้นี่หว่าเราก็ทำ
เฮ้ยอย่าต้องทำตรงนั้นเดี๋ยวเราจะย้าย world ไงเราจะเอาเฉพาะทะเลทรายก่อน
เออเรามันต้องทำบนทรายพี่ต้องทำบนทราย
พีพีหาไม่ได้เหรอ
อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งเซิร์ฟจะรีอีกแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปเริ่มใหม่
ไม่เอาไม่เริ่มแล้วเดี๋ยวย้ายเอา
เดี๋ยวย้ายเอาใช่ไหมงั้นต้องทำในทะเลทรายใช่ปะ งั้นกูจะไปทำทางไหนดีวะ
ได้
งั้น
ไก่ผมหายถามไม่ระบุ
นี่ไงซ้ายมือแล้วกันที่โล่งๆตรงเนี้ย
อย่ามาตรงนี้นะไอดีไอเทียมมาบุกฐาน
Engineer เฮ้ยบล็อกไม้มันกว้างกี่บล็อกวะกูลืมแล้ว2บล็อกใช่ไหมใบไม้อ่ะ2บล็อก หรือเปล่าวะ มัน2หรือ3บล็อก อ้าวเงียบเลยทำไมไม่มีใครรู้เลยวะเนี่ยอ้าวยืนนิ่ง
เขาส่องทีเอสกันอยู่
ลอง
อ้าว
ไม่ไม่เดี๋ยวนะลองไปดูในแชทของ IMT
ไหน คิสมาโอ้โห กรุณาดูดรูแบ็คโฮของฉัน
กรุณาดูด black hole ของฉัน
คืออะไรครับ
black hole รูตูดไง เฮ้ยขออภัยครับไอ้เหี้ยแม่งลืมตลอดเลยครับใช้คำหยาบคายมากไม่ได้ถ่ายรายการ
ไหนวะ
เราต้อ
นิสัย
งพูดว่าหลุม black hole ดีแล้วนะ <laughs> น่ารักดี
เฮ้ยนี่มันดอกไม้ในตำนาน สีฟ้า
ไหน นี่1 2
บลูออร์คิด
สรุปมันกว้าง2บล็อกใช่ไหมโอเค2บล็อก
RNG Gamer เกย์
RIP Gamer
บอกว่า RNT
พี่ตังแกจะสงสัยไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งฐานอยู่นี่แม่งโคตรเด่นเลย
รีบ
<laughs> เดินจากไกลๆนี่แม่งเห็นฐานมันก่อนเลย โอเคมาทำที่ปลูกไม้ใกล้ๆแถวทะเลทรายดีกว่า เราจะได้มีไม้กันนะฮะ
ไม้กัน
ตอนนี้นะฮะ เสียงอะไรครับใครเอากระดูกไปกระทบกัน
กูย่อ TS แป๊บหนึ่งนะ
กูไม่ย่อแล้ว
<laughs> แม่ง สปินเต็มตา
กูรู้สึกว่ากูเริ่มมีความสุขแล้วครับ <laughs> โอเควางไปกว้างเท่าไหร่ดีวะ2บล็อกใช่ไหมแล้วก็1 2แล้วก็ขุด1บล็อก
ที่จริงอ่ะไม้พวกไม้ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะ
เฮ้ยเฮียแม่งเปลี่ยนรูปแล้ว
ไม้
ไม้โอ๊กอ่ะ
ไอ้เฮียเฮ้ยกูกด Subscribe TS ไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรวจทุกรอบเลยครับ
ทำไมเขาตรวจจังเลยอะครับ
อยากดู
สงสัยเขาดูบ่อย
โอเคพอปลูก
ผมว่าคุณหยุดแล้วก็มาถ่ายรายการเถอะครับ
แดนโยดิก
อ่ะ ตอนนี้ก็พอปลูกได้นะฮะเราคงไม่สวยงามอะไรมากนะก็กูบอกเลยว่าเปลี่ยนแล้วไงกู
โอ้โหเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอ้
sub channel ไว้อยู่ไอ้เหี้ย
มาของกูมันเพิ่งขึ้นนะครับอ้าว
เอากว้างเท่าไหร่นะครับ
ถอดแล้วอ้าวแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้ว
แค่นี้พออุ้ยเฮียแม่งเปลี่ยนรูปโอ้โหวางผิดบล็อกเลยทีเดียวอุ้ยคนนี้แม่งโอ้
คุณย่อเนี่ย
แม่งแจ่มไว้เฮีย
คุณ กิ๊กขวา save as
ไอ้เหี้ยไหนขี้ขวา save as ได้ไหมวะไอ้เหี้ยแม่ง save ไม่ได้โอ้โหแม่งเสียใจครับ
คุณเดี๋ยว คุณเอาแฟลปมาอัดเป็นวิดีโอ
ไอ้เหี้ยไม่ดีครับรายการ
โอเคไม่ได้นะไม่ได้ท่านผู้ชมเขาจะงงนะฮะงงเป็นไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ่ายรายการนะครับ
ผมผิดตรงไหนเขาเป็นคน
ใช่ครับ
เราถ่ายรายการเถอะนะฮะ
ดีผิด
<laughs> เรากลับมาอ้าวแม่งวางผิดเลยเอ้ยมือไม้แม่งสั่นเลยครับเห็นรูป <laughs> กระจิตกระใจไม่ค่อยอยู่กับตัวช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ไอ้เหี้ยแม่งเงียนจังวะใครวะ <laughs> ATS เนี่ยแม่งแบบเล่น
มึงดู เดี๋ยวมึงดูดิห้องข้างบนนะแอดมินกี่คน
อ้าวเฮ้ยดินหมดวะ
รู้เลยแอดมินเซิร์ฟนี้รู้เลยเป็นคนยังไงกันนะฮะ
รู้เลยนะเป็นคนยังไงนะแบบประมาณว่าเก็บกดแบบดู
เออเรามีอะไรจะบอก
แบบดูในบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเนมเรามีอะไรจะบอก
ครับ
ก็คือถ้าไม้ต้นไม้อ่ะมันจะไม่โตกลางดินนะ มันต้องโตบนหญ้า
อ้าวก็ใน episode ที่แล้วกูก็ทำอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เกิดมันเกิดอยู่แล้ว
เออมันก็โต <laughs> ใน season ที่แล้วกูก็ทำอย่างงี้
โตนะเอาดิ นมันก็โต
โตมีดินพอแล้ว
เออ
ถ้าไม่โตก็ยัดปุ๋ยเข้าไปเลยเออ
เออ <laughs> ยัดพ่อไปเข้าไป
ไม่โตก็ยัดพลลุยปุยปุยเข้าไปเลย
ว่าปุยปุยปุย บ้าปุยปุยปุย เฮ้ยใครมีเดี๋ยวแป๊บนะไปหา
ถ้าเมยมาได้ยินถ้าเมยมาเห็น EP นี้แนะนำให้คุณไปดูตั้งแต่ EP 40เป็นต้นมานะ
โอ้ย แล้วคุณก็จะได้ยินเป็นต้นมานะฮะจนถึงปัจจุบัน
ใครมีดินไหมวางตรงนี้บล็อกหนึ่งดิ
เดี๋ยวแป๊บไปเอา <coughs> ต้นไม้
มีพอดี
เอาวางไว้เออ คือบูออกกิ วางไว้
ไปเอาต้นไม้ก่อนมีไม้อะไรมาปลูกหน่อย
บลูเฮิร์บ
บลูออกิกเลย
แม่จบ EP นี้ต้องมีการเล่นว่าวเกิดขึ้นแน่นอนครับถ้ารูป TS ยังไม่เปลี่ยนนั่นไงเปลี่ยนแล้วเห็นไหม <laughs> โอเคเหมือนมันได้ยินกูพูด
มีคนส่งแอดมินมาดักฟังเราหรือเปล่าพวก
สองห้องเลยได้
เดี๋ยวนะ ต้องใช้ของนิดหน่อยนะฮะ
สัตว์ เดี๋ยวมาปวดท้องว่ะ
นั่น
อันนี้ไม่เกี่ยวคือกูปวดท้องจริงอะ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
กูกินโค้กเยอะไปเมื่อกี้
มึงจะไปไหน เห็นอะไรใน TS นั่นไงแม่งมาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยไม่น่ากด
นั่นไง
sub channel นี้ไว้เลยทำใจกูแตก
แปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งต้นไม้มึงเอามาวางไว้หน้าบ้านกูเนี่ยนะ
ให้กูไปขี้ดีๆ
โอ้ยเหี้ยแม่ง BLC Studio นิ่งเลยครับนั่นเงียบด้วยเหี้ยนั่นโดนทำมือ
เงียบเฮียอะไรสัตว์
เฮ้ยมึงทำมืออะไรอ่ะมึงทำมืออะไรทำใหม่ดิ นะครับแน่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 เซมมึงทำอะไรยากลางรายการเลยนะไอ้เหี้ยคนเยอะนะไอ้สัตว์
ตอนนี้ เนมเนมเนม เนมเนม
ฮะ
ถ้ามึงเล่น cast กันอย่างนี้เออมึงจะตั้งชื่อ episode ว่าอะไรดี
เอา
เงี่ยนแดกกลางรายการ
ไม่ได้โดนแบนโดนแบน
คือการ ท่านผู้ชมงงนะฮะก็คือพูดตรงๆเลยก็คือมันเอา
ไปให้ไปดูในเฟซผมครับ
มันเอามึงจะโปรโมทเหี้ยอะไรนะมึงอยากดังครับ <laughs> ประมาณว่าแบบ
มันเอารูปโปขึ้น
มันเอารูปโป๊ขึ้น
เอ อ ทำไมกูคิดไม่ถึง
อะไรวะ มึงบ่นแล้วมึงเนี่ย
โอ้ยหื่นจริงโว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหื่นจริงเว้ยเอาแล้วเว้ยเสียง BLC เริ่มห้อยแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไปดูในแชทใน AI แชทเซิร์ฟเวอร์รวมอ่ะไม่ใช่ห้องอ่ะ จะมีแอดมินใหญ่มาโพสต์
ทำไมอะ
จิวว่า <laughs> จิวท่านจิวอะจิวว่า
ท่านจิว
ถ้าเจียว
ยูจ้า
เขาไม่ได้ยินเลยนะ
อะไรอะไรกัน
เฮ้ยผมจะมาเอาอะไรวะเจียวไปเจียวมาลืมเลยนะ <laughs> กูมาเอาอะไรเนี่ย
<laughs> อีกสักพักตอนนี้ฉายออกไปปุ๊บแล้วก็ เราจะทำตาม หนุกไหมครับ
โดนแบนนะ
ตะ
เอิ่ม
หนุกไหมครับ สนุกมากนะครับ
มึงเอาของกูไป
ช่างมัน
Fuck you
Fuck you
อุ้ยเฮียตกใจ
<laughs>
<laughs> ไอ้เฮียแม่งตกใจ
<laughs>
ไอ้สัตว์
เออ AI ลื่นปืน เอ้าอ๋อประตูมันไอ้นั่น
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูตกใจจริงนะ มึงเล่นอะไรไม่ปรึกษากูเลย หัวใจจะวาย
แล้วไอ้ห้อง
อายุมันยิ่งเยอะอยู่ช่วงนี้
แล้วอีที <laughs> แล้ว ETS มึงใส่อะไรไม่ปรึกษา
เฮ้ยใครมีท็อตเออกูมีเดี๋ยวปักเองก็ได้
โอ้เมื่อกี้ฐานเยอะแยะเลยพี่
เออเนาะเราเนื้อคู่ถ่านมาตั้งนานนะแหมเรายืมเอ้ยไม่ใช่เรายืมเราลืมไปได้ไง
เรายิ
หนึ่งสองบล็อกนี่ก็หนึ่ง
เรายิ้มไปได้ไง
หนึ่ง สองบล็อกเราต้องปักตรงนี้อ่าฮะ ตรงนี้
อ๋อ
เป็นบล็อกแรก
โอ้
กูนับถูกไหมเนี่ย
เขาสร้างฐานยูริเสร็จแล้วครับ
เออถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ตบมือครับตบมือ
เดี๋ยว engineer แป๊บนึงย้ายบ้านอยู่
Engineer
ย้ายบ้านอยู่แป๊บนึง
Engineering
เฮ้ยมันต้องตรงนี้ดิเฮ้ยผมกะถูกเปล่าวะ ตรงไหมเนี่ย
ในหมู
ตรง ตรงเปล่าวะ
อะไรอ่ะ
เปิด PVP แป๊บนึงสิจะลองชื่อดาบ
อะไรอ่ะ
จะลองชื่อดาบอ่ะ
อะไรอ่ะ
เปิดพีพีเว็บดิละเยอะ
เยอะ
ละเยอะ
อะไรเยอะอะไรเยอะอะไรเยอะ
ไอ้เหี้ยไม่เปลี่ยนเป็นภาษาสุพรรณเฉยเลย
อ๋อจะวันมีวันมีแฟกก็ใช่ไหมโอเค
หนึ่งบล็อก เฮ้ยเราน่าจะเว้นไว้สักบล็อกสิเพื่อความสวยงาม
ดูชื่อด้วยเป็นมีดในเคาน์เตอร์
ทำไมครับ
ภูมิใจตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เป็นอะไร Factory New ไหมเฮีย
แตกแท็กอะไรอ่ะ
เฟดด้วยนะ
<laughs> มี StatTrak ด้วยนะ
มึงภูมิใจตรงไหนไอ้เหี้ยกูยิ่งลื่นปื๊ดอยู่ กว่าจะแบ็กกลับมาได้นี่แบบ
เน็ตมึงดีไม่ใช่เหรอ
นะ
ดีแต่เน็ต
เซิร์ฟดีแต่เน็ตเซิร์ฟแม่งไม่ดี โอ้
อ้าวว่าอย่างงี้ไม่ได้นะสปอนเซอร์นะ
ดีโอ้เซิร์ฟดีมากเลยครับเน็ตมันช่วงนี้มันโคตร lag เลย
โอ้อยู่ดีๆก็เกิดอาการตอแหลขึ้นมาทันที
อัพคลิปไฟล์แค่2 เมกอัพแม่ง2 ปีอะครับโอ้โหคุณดูครับเน็ตผมนี่เลวร้ายมากเลย
อัพ 2 ปี
แล้วดูตัวคนต่างนี่ <laughs> ธนูเต็มตัว
ต่างเขาพยายามไปสู้รบเพื่อหาวิธีปิด engineer อยู่นะ
แล้ว ลูกธนูปั กไข่
ปักเข่าดิ
นี่อันนี้ปักไข่
ฮะอะไรครับ
<laughs> ปัก
ธนู
เกิดอะไร
หำ
ปักไข่
ขึ้นนะครับ ไม่มี
ลูก
ธนูปักหำ
อะไรนะ
ธนู
ไม่มีอะไรติดหามผมนะ
หมายถึงตังเนี่ย
อ๋อตังเหรอ
ตังบอกเสือ
อ้าวอ้าวอ้าว What the fuck is that?
เดี๋ยวอีกสักพักกูก็เอาไปรีมิก เอาอู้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 
รีมิกเป็นกาโวอะไรเงี้ย
เอาเอา มึงเห็นฝรั่งเล่นเคาน์เตอร์เลยเฮียแม่งบ่นใส่กูอะ
เมื่อวานนะวะเล่นเคาน์เตอร์จบแล้วพูดกาโว
โอ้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 เด็กเด็กกูโดนเด็กทำร้ายไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยไปดูดนมแม่นู่น เอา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 โอ้ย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 แม่งติด high speed อินเทอร์เน็ตทำไมเน็ตกูไม่วิ่งเร็วเท่ามึงมั้งเนี่ย ดูซอยขาดิ เออนั่นน่ะ ฝรั่งแม่งบ่นอะไร fuck fuck สักอย่างเนี่ย แล้วกูก็กาโวกาโว
เมื่อวานอย่างหา
แล้วก็โดนแบนอีก2 ชั่วโมง
ไม่ไปโดนไม่ได้ฆ่าเพื่อน
ไม่โดนไม่ได้ทำอะไรโอ้เนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วอยากรู้อ่ะ
เออ
ก็กูอยากรู้
โอ้มันแย่ว่ะ
กูอยากรู้
อยากรู้นะซื้อเคาน์เตอร์มาเล่นนะ
เอออยากรู้ซื้อเคาน์เตอร์มาเล่นกันนะ
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
ฮะ
ไม่มีตังค์ไปขอพี่ตังค์ครับ
บ้านจน นี่เราได้มาแล้ว เราได้มาแล้ว sandstorm slab
ได้ตังค์มา
ไอ้เหี้ยซอมบี้ชุกชุมมาตรงเนี้ย
เวลาวางทีมันต้องมี
เฮ้ยไอ้ยิมกูเพิ่งคิดได้
เขาไปชู
ว่า
อ้าวยิมแม่งปิดไมค์ว่าวเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเราลืมเผื่อไว้หนึ่งบล็อกไง มึงหนึ่งบล็อกไว้สำหรับปักท็อตอะ เจริญแล้วไงมึง ทำไงดีวะ
ทำไง
ต้นไม้มันโตทุกสถานการณ์
เฮ้ยปักไม่ได้ปักไม่ได้ปักไม่ได้มันกว้าง2บล็อก เราต้องทำข้างบนอ่ะเราต้องทำชั้นบน
ไม่ ต้นไม่เน
เราต้องทำ
ม
ฮะ
ต้นนี้มันโตได้ทุกสถานการณ์กูปลูกติดกันยังโตได้
ไม่ก็หมายถึงตอนกลางคืนไงมันความสวยงามบอกว่าวะเออ
เดี๋ยวต้องทุบไอ้นี่ออก
แล้ว แล้วแต่มึง
โอ้ยแม่ง drop iron ครับ
แล้วแต่มึง
มันต้อง เรียกว่าทำไงเออขุดอะไรวะเออ ปักท็อตข้างบนอ่ะเออ
Sandstorm slab
มันสูงกี่บล็อกวะ เออผมรู้แล้วจะทำไงผมรู้แล้ว แต่ต้องใช้ทรายเยอะนิดนึง
แบบนี้อ่ะ
เสียงเราอะ
เสียงกู <laughs> ตายแล้วแม่ง drop
บอสชีฟ
บอสแกะเนี่ยนะ
miner มอสบอสชีพ miner
โอเคใช้ เยอะพอสมควรนะฮะ
อ้าวเขากลับมาจากการเข้าห้องน้ำแล้วแหละ
ผมว่าจนจบคลิปเนี้ยมันก็ไม่กลับมา
นายยิม กลับมาแล้วเนี่ยมาตีซอมบี้แล้วเนี่ย
อันหน้านะ
ทำไมมันเปิดใหม่
นายยิม
ยิ้ม ทำไมไม่เปิดไมค์
นี่เขาเปิดใหม่แล้ว
เฮ้ยเอา
อะไรเหรอ
เอ้ยอย่าเอาบล็อกไม่เอาบล็อกไม้ไม่สวยว่ะพี่ว่า
อ๋อ นึกว่าตีซอมบี้ไปว้าวไป
เอาบล็อก
บอกว่ากูกินโค้กเยอะกูปวดท้อง
sandstone เอาบล็อก sandstone ดีแบบว่าอุ้ย what the fuck is that อ๋อ
ก็ดีนะครับ
เฮ้ยเอาบล็อกพี่ว่าเอาบล็อกไอ้นี่ดีแบบว่าบล็อกไอ้เนี่ย sand อะ มันจะสวยกว่ากันปะ
เออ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 
sand
Sandstone
เรียบอะเออ
อะไร
ไม่ใช่ sand หยาบนะ
แซน
sand เรียบอะ
อ๋อแล้วแซนเรียกทำไงวะ
นะเอา sand เรียบ วางข้างบนอย่างนั้นอะ
เอาแล้ว sandstorm ล่ะ
Smooth sandstone
วางข้างบนอย่างนั้นแล้วก็ปักตับปักท็อตไงเพราะเมื่อกี้ตอนขุดอะไรวะไอ้วางบล็อกดินเนี่ยไม่ได้กะเผื่อไว้ให้ท็อตอะ
อืม เอาแล้ว
ก็เลยต้อง
sandstone ล่ะ
ฮะ
Sandstorm
ฮะ
เขาไม่ get มุกหรอก
มึง
อะไรวะ <laughs> มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เห็นไหม
แล้ว Sandstorm ล่ะเพื่อน
เฮ้ย
มันเป็นเพลง
ใครปักอะไรตรงนี้เนี่ย
ไหน
โฮ
มันต้องออกไปอีกบล็อกนึง
อ๋อโอเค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 
มันต้องเผื่ออะไรวะที่เหลือให้หนึ่งบล็อกนึงเพื่อ
อ๋อ โอเค
มันจะได้สวยๆนิดนึง เอ้าแล้วคุณออกมา
เก๋
ฮะก็ขยายไง
อ๋อยิมเขารวยนะอ๋อยิมเขารวย เขาจะเอา glowstone ปักแทนนะ ตั้งเป็นเหี้ยอะไรครับ <laughs> มึงทำอะไรครับมึงคิดว่าทำอย่างนี้แล้วท็อตมันจะเพิ่มขึ้นเหรอ <laughs> มึงปักขุดปักขุดอย่างเงี้ยอ้าวมึงเดินไปเลยอย่าเอาอะไรมาปักแถวพื้นนะเดี๋ยวไม้มันยังไม่ขึ้น เฮ้ยเพิ่มไหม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 เฮียปั๊ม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  ไอสัตว์ปั๊ม
นี่เพิ่มมาแล้วโดมาจาก ING Gamer
มีอาชีพ อะไรวะอาชีพวางท็อตเปล่าวะ
<laughs>
<laughs> อาชีพขุดท็อตอะไรเงี้ย
มันเป็นอาชีพ
แม่งทับจ็อบอะไรเงี้ยครับ
เป็นอาชีพทางการแล้วเหรอ
โอเคไม่มีอะไรเฮ้ยเราจะใช้บล็อกไม้
ไหน
ไม้สดดีเปล่าวะบล็อกไม้สดอะวางเป็นโคมข้างบนอะ
ไม่ดีไม่ดีไม่สวย
ไม่ดีอะปล่อยอย่างนี้แหละเออ
อ้าวไม่ตอนกลางคืนมันมืดไงยิม
อ๋อ
เออตอน
อ๋อจะทำที่กั้นใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่มี glowstone ไหมล่ะ
ก็มี
หรือว่า pumpkin ก็ได้ก็ทำขุดเป็นพื้นก็ได้ขุดเป็นสี่มุมอะ
นิด
รอบรอบรอบไอ้นี่นะ
เออเป็นสี่มุมอย่างเงี้ย
ก็มีนิดหน่อย
มาวางเป็นสี่มุมกูว่าเอา
โอ้
ไอ้ pumpkin ดีกว่าเปลืองถ้าเกิดใช้โกเปลือง
ทำกินอะไรรู้จักแต่ฟักโกเด้น
เออนั่นแหละ นั่นน่ะ <coughs> ถ้าเกิดวางเป็น เอาไฟวางงี้กูว่าน่าจะได้
นี่เนมเอาไฟมาวางเงี้ย
ไหน
วางแค่วางแค่เนี้ยเนี่ยวางแค่เนี้ย
ไอเฮียไคโด เนี่ย เนี่ยเอาไฟมาวางเงี้ยได้แน่นอน
Glowstone ว่าเปลืองไปว่ะมันมีขายบอกว่า glowstone อะสปาว
ไม่มีแต่ไปขุด
นี่
ไม่มี
เอา
นรกแป๊บเดียว
ไม่มันใช้เยอะอยู่นะดูจากสภาพอะ
อ๋อก็เยอะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ย
อุ้ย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  Minecraft เป็นเกม
อ๋อ
horror
มันเป็นเซิร์ฟเนี่ยคือแก๊สมันจะเกิดอะเกิดเองไม่รู้เป็นอะไรของมันแล้วมันก็ตายเกิดในดินแล้วก็ตายอะ
เอา
ฟัก
เป็นบอสมั้งเป็นบอส
เกิด เกิดไม่
แต่ตอนนั้นไอ้เล่นมันเกิดแล้วมันไม่ตายอ่ะ
เกิดในดินแล้วโดนดิน
<laughs> มันเกิดแล้วไม่ตายนี่ปัญหาใหญ่เปล่าวะ
เออ
<laughs> ใหญ่มากเลยเหี้ย
ถ้าเกิดอะไรวะเป็น
ไม่ถ้ามันจะตายคือมันจะโดนดินหนีบตายอ่ะเออเกิดในดิน
อ่ะโอเค
เออติดในกำแพงอ่ะ
บ้านรื้อเสร็จแล้วเหลือจะไปปูตรงโน้น
โอเคครับเดี๋ยวก็หาบล็อกอะไรที่มันเรืองแสงมาแปะข้างล่างนี่ก็คงจะใช้ได้ละผมว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
นี่ไงไม่เปลือง glowstone ทำงี้ดิ
ฮะ
แล้วก็หยอดลงไป
ทุย <laughs> ไม่จะสว่างไม่เหี้ย
<laughs> ดูปากนัชชานะคะจุย
ใช้โกเลยเหรอ แล้วมันจะพอไหมอะหมด
อย่างนี้เหรอ
ใช้
ไม่
ฟาร์มอ่ะ
ไดมอนด์ได้ไหม
พอเดี๋ยวตอนนี้ไม่พอเดี๋ยวแต่อนาคตพอ
เออแต่ texture pack ธรรมดาแม่ง
ทำไม ทำไมพี่ตังไปยืนตรงนู้น
<laughs> ไม่พอแต่ในอนาคต <laughs> เรารู้กันนะ เราไม่พอแต่ในอนาคต
อืม
เฮ้ยหรือว่าจะทำเป็นบล็อก pumpkin ดีครับได้ทำฟาร์ม pumpkin ด้วย
พัมเพอร์กิน
เออก็ได้นะครับ
แต่มันแล้วมันจะสวยไหมล่ะ
ถ้าเห็นแต่ข้างบนก็สวยอ่ะ
แบบเป็นอะไรฟ้าฟ้าเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ฟ้าฟ้าอะไรว่าอะไรส้มๆเงี้ยนะเออ
ก็ได้อยู่นะ
ก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ไม่เสียเวลาไปหาไอ้ glowstone ด้วย เออ pumpkin ดีกว่าง่ายดิ ใครทำฟาร์มไปแล้วผมว่าไม่ต้องทำหรอกอะไรวะรื้อฟาร์มของ NPC อ่ะแล้วก็ปลูกอะ
ที่จริงผมทำอยู่นะ
ใคร ว่าแต่ใครมีเมล็ดมันบ้างอะเนี่ย
ผมมีเต็มเลย
ไป เออหมูอ่ะมันไปโกงเขามา
อ้าว
ฮะ
มีโกงด้วย
ฮะกูก็จำปกติอะ
นี่เนี่ยเห็นปะ
กูก็โกงปกติ
บล็อกไอ้อะไรวะฟาร์มมันมีสองบล็อกพอดีเลยเนี่ยปลูกนี่เลย
เหี้ย เอ้า
เนี่ย
ไม่เอาเราต้องหาอะไรทำ
ไม่ก็ปลูกเลยเดี๋ยวก็ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
แล้วใครเอาต้นไอ้ดอกไม้มาปักตรงนี้
โอเคครับ
กูเอง
แล้วก็เดี๋ยวก็ตกแต่งเพิ่มกันนิดหน่อยนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเคผมสำหรับ EP
ขุดตรงนี้เหรอ
เฮ้ยก็เหลือไว้ฟาร์มข้าวบ้างดีว่ามึงจะ <laughs> ก็เอาเนี่ย2ฟาร์มนี่ก็พอแล้ว โอเคผมสำหรับ EP นี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมแล้วก็ไอ้ตังมึงโอ้โห
มีมากมีมากเลยแหละ
เอา โอเคผมสำหรับ E เอา E ดอกกูจะปิดรายการ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ไอ้จะสร้างแลนด์มาร์กเหรอครับ
สร้างแลนด์มาร์คเดี๋ยว
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ขอไปนี่ผมสวัสดีครับไว้เจอใน EP หน้าครับผม
Every city shining bright.